ครับ อ้าวพวกเรา กราบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชานิยานัง เอตัมมังคลมุตตะมันติ กระผมก็กราบขอโอกาส แด่ พระเดชพระคุณ หลวงปู่พระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท ครูบาอาจารย์ ทุกท่านทุกองค์ ขอเจริญพร เจริญในธรรม คณะศรัทธา ญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งเป็นโอกาสอันดี สำหรับพวกเรา พุทธบริษัท ที่ได้มา ปฏิบัติธรรม เป็นอาจาริยบูชา คือบูชาคุณของ หลวงปู่ชา ที่ท่านได้ละสังขารไป เมื่อสามสิบสามปีที่แล้ว ตอนนั้นอาตมาก็บวชเพิ่งได้ห้าพรรษา หกพรรษาเนี่ยหลวงปู่ท่าน มรณภาพกำลังมันในการธุดงค์ ธุดงค์ผ่านทุ่งใหญ่นเรศวรตั้งแต่โน่นนะ ทองผาภูมิขึ้นไปอุ้มผางขึ้นไปแม่ฮ่องสอนโน่นนะ ไปจำพรรษาอยู่กับ กะเหรี่ยงทั้งแม่ฮ่องสอนห้าหกปีครูบาอาจารย์ก็ขึ้นไปเยี่ยม นั่นแหละ ตอนนั้นหลวงปู่ท่านก็ มรณภาพ ก็ได้มาช่วยงานช่วยอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง จน สำเร็จลุล่วงสร้างเจดีย์อะไรทุกอย่างก็รวมกัน ตอนนั้นครูบาอาจารย์มีแต่พระช่วยกันอู้ สร้างเป็นอาจาริยบูชา บูชาคุณของหลวงปู่ที่ท่านได้ละสังขาร และมาตอนนี้ก็มา ปฏิบัติบูชานี่เป็นสิ่งสำคัญนะ เป็นสิ่งสำคัญเพราะการปฏิบัติ เราก็มาปฏิบัติที่ตัวเรานี่แหละ ไม่ได้ปฏิบัติที่ไหน ถ้าตัวเรามีศีล ก็มีศีลที่ตัวเราสำรวมกายสำรวมวาจา ของเราเองอย่างนั้น ก็คือการปฏิบัติก็ปฏิบัติ ที่ตัวเราพระพุทธเจ้า ก็จะตรัสรู้เนี่ยก็บำเพ็ญมานะ บำเพ็ญมาถ้าเราไปศึกษาในพระไตรปิฎก ก็บอกว่าสี่อสงไขยกับแสนมหากัป คือประมาณ ในการบำเพ็ญของพระพุทธเจ้านะไม่ได้เลย ถ้าเปรียบน้ำตาที่ร้องไห้พลัดพรากจากกันเนี่ยก็โอ้ยบอกว่าน้ำในมหาสมุทรนั่น ยังน้อยไป ยังน้อยไป ยังน้อยกว่าน้ำตา ของคนคนหนึ่งที่ร้องไห้ เสียใจจากการพลัดพราก จากของรักของชอบใจ อย่างนั้นคือการบำเพ็ญแม้แต่ มาชาติสุดท้ายอย่างนี้ก่อนจะตรัสรู้เนี่ย ก็บำเพ็ญอยู่ถึงหกปี บำเพ็ญอยู่ถึงหกปี นะเพราะเห็นอะไรทั้งที่ชีวิตการเป็นอยู่ของพระพุทธเจ้านะ เป็นพระราชาอยู่ปราสาทสามฤดูอย่างนั้นปราสาทสามฤดู หน้าหนาวอย่างนี้ ก็ยิ่งเมืองกบิลพัสนะ มันก็อยู่ทางไปแถวแถวภูเขาหิมาลัยทางประเทศเนปาล หน้าหนาวนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ขนาดไป อย่างทุกวันนี้มันก็ยังหนาวเยือกแล้วอย่างนั้นนะนะ หน้าหนาวก็สบาย หน้าร้อนก็ สบาย หน้าฝนก็สบายเพราะมีปราสาทอยู่แบบปราสาทสามฤดู แต่ก็เห็นภัยในวัฏฏะสงสารนะ เพราะบุญสั่งสมมาเพื่อการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ เห็นภัย เห็นภัยก็คือเห็นความแก่นี่นะอุ้ยเกิดมาตั้งแต่ แรกเกิดจนถึงอายุยี่สิบเก้าปี ไม่เคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย ดูดิโยมจะขนาดไหนความป้องกันเพราะกลัว กลัวจะออกบวช เพราะตอนเกิดมาก็มีฤาษีตนหนึ่งมามาทัก มาขอดู มาขอดูเห็นราชกุมารเนี่ยก็ ดูลักษณะของราชกุมารเนี่ยก็หัวเราะขึ้นมา หัวเราะขึ้นมา แล้วก็ร้องไห้ นะ พ่อก็สงสัยจะมีเหตุอะไรกับราชกุมารหรือท่านฤาษี ท่านเห็นแล้วหัวเราะแล้วก็จึงร้องไห้นี่เพราะเหตุอะไร ก็บอกว่าราชกุมารนี้เป็นผู้มินมีบุญญาธิการมาก หากออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าครองความเป็นฆราวาสเนี่ยจะเป็นพระมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ นะ ก็พ่อเป็นพระราชาเนี่ยจะปรารถนาให้ลูกเป็นพระพุทธเจ้าหรือปรารถนาให้เป็นพระมหาจักรพรรดินะโยม ก็อยากให้เป็นพระมหาจักรพรรดิเนี่ย แล้วทำไมล่ะท่านฤาษีจึงร้องไห้เมื่อเห็น ดูราชกุมารนี้แล้วหัวเราะแล้วจึงร้องไห้ นะก็บอกว่า ดูชีวิตสังขารของตัวเองนี้ว่าจะเห็นราชกุมารนี่ออกบวชไหม ก็ว่าไม่เห็นเพราะตัวเองนี่จะตายแล้วจะละสังขารแล้วจะตายแล้วอย่างนี้ ไม่เห็นราชกุมารนี่ออกบวชก็เลยเสียใจร้องไห้ ว่าเราถ้าหากว่าเราได้อยู่แล้วเราอยู่ยังไม่ตายอย่างนี้ก็จะได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แล้วก็จะได้บรรลุธรรม พระเจ้าสุโธทนะก็ถามพระเอกว่าราชกุมารนี่เห็นเหตุอะไรจึงจะออกบวช เห็นเหตุอะไร ก็บอกว่าเห็นความแก่ ความเจ็บความตาย เนี่ยดูสิโยม เห็นความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็จะเกิดธรรมสังเวช เกิดธรรมสังเวชเบื่อหน่ายใน ชีวิตเบื่อหน่ายในอัตภาพ แล้วก็จะออกบวชว่างั้นโอ้ยพ่อก็ป้องกันนะเนาะ ป้องกัน อยากให้ลูกเป็นพระมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ให้เห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุยี่สิบเก้าปีจึงไปเห็นคนแก่คิดดู จะขนาดไหนนะ นะ ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเนี่ยพ่อไม่ให้ไปเลยนะ ขอแล้วขออีก จนพ่อสละราชสมบัติให้เป็นพระราชา ก็รู้ว่าก็ว่าตัวเองเป็นพระราชายังไม่เห็นบ้านเห็นเมืองเลยอยู่ในอาณาเขตของราชวังอย่างนั้น จะปกครองบ้านเมืองให้ดีได้ยังไงประชาชนเขาอยู่กินกันยังไงวะ พูดขนาดนี้พ่อจึงจะอนุญาตให้ไป ก่อนอนุญาตเนี่ยก็ต้องก่อนจะไปก็ให้ไปเคลียร์สถานที่ก่อนนะ ห้ามมีคนแก่คนเจ็บคนตายออกมาต้อนรับเห็นไหม ให้มีแต่คนหนุ่มคนสาวอย่างเดียว อืมเอาหน้าตาสวยๆนั่นแหละมาอย่าเอา ที่ไม่สวยอย่าเอามาก็คงจะว่าอย่างนั้นนะเนาะ นะ ไปก็ไม่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายนะ เทวดาบอกว่าเทวทูตเนี่ย เทวทูตมาส่งข่าวคือมาแสดงให้เห็นอย่างนั้น มาแสดงว่าเคลียร์แล้วก็ยังมี เทวทูตมาแสดงให้เห็นคนแก่ เห็นคนแก่ก็จะถือไม้เท้าหลังค่อมเดินแบบงกงกเงินเงินอย่างนั้นนะ แบบหูตาฝ้าฟางอย่างเงี้ย ก็ถามนี่อะไรชนะคิดดู เห็นก็นึกว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เหมือนอย่างพวกเก้งพวกกวางพวกช้างอย่างนั้นนะ นี่อะไรชนะ คนแก่พระเจ้าค่ะ อ้าวคนหรือนี่มา คนเหมือนเรานี่เนอะใช่ คนเหมือนเราเอ้าทำไมเขาจึงเป็นอย่างนี้ ก็เล่าถึงคนแก่ให้ฟัง พอเกิดนานสุขภาพร่างกายก็ทรุดโทรมไปจนถึงถึงชราค่ำค่าแก่แล้วอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเอ้าเราก็จะเป็นอย่างนี้หรือชนะ เป็น เป็นอย่างนี้ ก็ถามไปโน่นถึงพิมพาเนี่ยนะ มเหสีเพื่อนนะ แต่งงานกันมาตั้งแต่อายุสิบหกปีก็ยังไม่แก่อย่างนั้นนะ แล้วพิมพานะพิมพาก็จะแก่เหมือนกันพระเจ้าค่ะก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดอู้ยนั่น เห็นคนแก่เท่านั้นนะ เกิดธรรมสังเวชอู้ยถ้าเราเป็นอย่างนี้พิมพาเป็นอย่างนี้ ทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้มันจะหนีจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หรือก็คิดหาวิธีการที่จะหนี ไปอีกไปเห็นคนเจ็บทีนี้ คนเจ็บคนป่วยแผลผุพองน้ำเลือดน้ำนองไหล ทั่วตัวอย่างนั้นส่งกลิ่นฟุ้งไปอย่างนี้ ก็ถามอะไรฉันนะ ก็บอกว่าคนเจ็บ เอ้าคนเป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนี้พระเจ้าเราน่ะพิมพาน่ะ พระองค์ก็จะเป็นอย่างนี้พิมพาก็จะเป็นอย่างนี้อ้าว ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันมันก็ไม่สวยเหมือนอย่างที่เห็นกันในปัจจุบันอย่างนั้น ไม่สวย จะเป็นอย่างนี้ทุกคน เป็นทุกคน ไปเห็นคนตายอีกนะทีนี้เห็นคนตาย ก็รู้ว่าคนตายจะเป็นเกิดมาเราก็จะตาย พิมพาก็จะตายพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราก็จะเป็นอย่างนี้ เกิดธรรมสังเวชนะทำยังไงเราจะหนีจากสิ่งเหล่านี้ได้ นะ คิดที่จะหนีจากจากความแก่ความเจ็บความตาย จนไปเห็นนักบวช นักบวชก็คือเทวดาเนี่ยนะ มาแสดงให้เห็นอย่าง เห็นนักบวชอุ้ยนี่คืออะไรฉันนะนี่อะไรฉันนะ ก็บอกว่านักบวช นักบวชคืออะไรเจ้ายังถามว่านักบวชคืออะไร ก็เล่าถึงนักบวชให้ฟังนักบวชก็คือผู้ออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ถ้าเกี่ยวข้องด้วยเรือนก็ไม่ใช่นักบวชแล้ว ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนโดยอาศัยการเลี้ยงชีพจากบุคคลอื่น เห็นไหมอย่างในพุทธศาสนาเราท่านก็ว่าภิกขุนังสิกขาสาชีวาสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายนะ มาคิดดูดิภิกษุนี่เลี้ยงชีพด้วย สิกขาและธรรมนะ สิกขาก็คือศีลนั่นเองวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ถ้ามาในปาปาติโมกข์ ถ้านอกปาติโมกข์อีกก็เยอะแยะเหมือนอย่างว่า พระขับรถนี่ผิดไหมผิดวินัยไหมอย่างไง ถ้าในวินัยก็ไม่มีเพราะสมัยพุทธเจ้าไม่มีรถอย่างนั้น ก็ไม่ได้บัญญัติว่าวินัยว่าพระขับรถเป็นอาบัติเช่นนั้นเป็นอาบัติเช่นนี้ก็ไม่ไม่ได้ว่าไม่ได้บัญญัติไว้ ท่านก็บัญญัตินอกปาติโมกข์ไว้คือโลกวัชชะโลกติเตียน ปัณณติวัชชะบัณฑิตติเตียนอย่างนั้น อ้าว ถ้าโลกเห็นชาวบ้านเห็นเนี่ย มันไม่เหมาะกับสมณธรรมนั่นก็เป็นอาบัติแล้ว อย่างเนี้ยเป็นอาบัติแล้วเนาะไม่ไม่ใช่กิจของสมณะไม่ใช่กิจของนักบวช ที่จะทำอย่างนั้น นั่นก็เป็นโลกวัชชะเป็นโลกติเตียน อย่างเงี้ย ถ้าพระไปทำอย่างเงี้ยญาติโยมเห็นก็ไม่เหมาะสมก็มาตำหนิติเตียนว่าว่าอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าก็บัญญัติให้ผิดวินัยแล้ว นั่น ถ้าพระไม่มีสิกขาบทอย่างนั้นเอาที่พระพุทธเจ้าห้ามไว้ในสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่ ไปดื่มน้ำเมาไปอะไรที่มันผิดที่พระพุทธเจ้าไปทำอะไรที่มันผิดในศีลนั่นนะ โยมรู้ข่าวก็ไม่ใส่บาตรให้แล้วนะทีนี้เอานั่นก็เป็นอย่างนั้นบางทีพระมีเรื่องทั้งเชียงใหม่นน หลวงพ่อองค์หนึ่งอยู่เสียงสงขลาหน่อยนะโอ้ยโยมไปใส่บาตรเลยอาจารย์คำสอน <laughs> นั่นเพราะพระมีเรื่องอยู่เชียงใหม่นะทำให้โยมทั้งสงขลาก็ไม่พอใจพระไปหมดเลยอย่างนั้นนะ นั่นนะนั่นเพราะว่าพระท่าน ไม่มีสิกขาไม่มีธรรม อย่างเงี้ยนั่นถึงว่า ถ้ามีสิกขามีธรรมมีศีลมีวินัยอย่างเงี้ยญาติโยมก็ศรัทธาเลื่อมใส ศรัทธาเลื่อมใสก็ทำบุญทำทานพายบาตรไปทางไหน ก็มีคนใส่บาตรให้ไปอยู่ในป่าในเขาไปอยู่กับชาวเขาอย่างเงี้ย ไปอยู่กับกะเหรี่ยงกับแมวกับโม่งอะไรเนี่ยเขาก็ใส่บาตรให้เหมือนเดิมเนี่ย ไปธุดงค์ทางแต่ผ่านๆมาแต่ก่อน คิดอยากจะฉันข้าวเปล่ายังไม่เคยได้ฉันเลยเนี่ยโดยได้อ่านประวัติครูบาอาจารย์ไปธุดงค์ฉันแต่ข้าวเปล่าว่างั้นบางทีเอาน้ำมาใส่ฝาบาตร ทำให้โยมเห็นโยมก็ว่ากรรมฐานเนี่ย คงฉันแต่ข้าวเปล่าอย่างนั้นนะ เอาน้ำมาใส่ฝาบาตรแล้วเอาข้าวไปจิ้มจิ้มน้ำมาเอามาฉันอย่างนั้น โยมเห็นก็โอ้ยหลวงพ่ออาจารย์อาจารย์ แก้วกะสิฉันบ่ได้บ่สมหงกะสิฉันบ่ได้บ่เพิ่นว่า ห่วย มันก็ได้แล้วกันมันมีแล้ววะนั่นมันก็เป็นอย่างนั้นเนอะเพราะโยมก็เชื่อว่าแต่กรรมฐานแต่ก่อนก่อนแต่สมัยก่อนหลวงปู่น่ะนะอย่างอาตมานี่ก็ไปเดิน ไปทางไหนเขาก็ใส่ให้ญาติพาครูบาอาจารย์ทุกวันนี้ก็ไปทางไหนเขาก็ใส่หมดเลยนะ ก็เพราะว่ามีสิกขานะสิกขาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรม เป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย นี่ท่านก็บัญญัติให้ปฏิบัติ อย่างนี้คือมีสิกขามีธรรมคือเป็นผู้ ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน โอ้ยเจ้าชายสิทธัตถะเห็นต้องทางนี้ทางเดียวแน่ๆที่จะสามารถ พ้นจากความแก่ความเจ็บความตายได้ นั่นคิดอยากจะหนีนะโยม คิดอยากจะหนีแล้ว กลับมาวังเนี่ยกลับมาวังนี่ มีคนมาแจ้งข่าวว่ามเหสีประสูติพระโอรสแล้วพระเจ้าข้าว่างั้นเนาะ ประสูติโอรสแล้วอย่างนั้น ก็อุทานขึ้นมาว่าลาหุโลลาหุโลลาหุโล บ่วงเกิดขึ้นแล้วแก่เรา คำว่าลาหุนเนี่ยเพิ่นว่าแปลว่าบ่วงนะ บ่วงเกิดขึ้นแล้วแก่เราบ่วงเกิดขึ้นแล้วแก่เรา คือบ่วงผูกใจนี่โยมนะบ่วงผูกใจไม่ได้ไปผูกขาผูกแขน เหมือนนักโทษเขาเนี่ย แต่นี่บ่วงผูกใจนี่มันโอ้ยมันผูกใจทำให้ระลึกนึกถึงไม่อยากจะพัดพากไม่อยากจะหนีจากกันไป อย่างโบราณท่านก็ว่าหักลูกว่าเป็นเสือกผูกข้อมันว่า หัก ผัวหักเมียว่าเป็นปอผูกศอก หักสมบัติเข่าของว่าเป็นปอกซุบเท้าโอ้โหโยม นักโทษประหารเขาก็ปานนี้อยู่บ่ก็คิดไปอย่างนั้นเหมือนกันนะ <laughs> นั่นยัดดูเครื่องผูกมัด เครื่องผูกมัดตัวนี้เนี่ย มันออกได้ยาก มันออกได้ยากเหมือนอย่างครูบาอาจารย์แต่ละองค์ที่ท่านออกมาได้เนี่ย ก็ไม่มีใครคิดนะว่าจะมาอยู่อยู่ได้แบบนี้ก็ก็บวชแค่สามเดือนนั่นแหละ หนึ่งพรรษาเหมือนอย่างลูกผู้ชายอย่างนี้ต้องบวช ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ตอบแทนค่าน้ำนมเห็นไหม บวชเรียนภาคเพียรทั้งสิ้นหยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ยอย่างนั้น นั่นเพราะว่าการบวชเนี่ยมันเป็นการตอบแทนบุญคุณคือได้จูงพ่อจูงแม่เข้ามาวัดอย่างนั้น บางคนเนี่ยนะพ่อแม่ก็อย่างแม่เข้าวัดเนี่ยหรอกพ่อแม่เป็นผู้หญิงก็เข้าวัดทำบุญทำที่พ่อก็จะไปทำมาหากินไม่ได้ สนใจในวัดวาศาสนาอย่างนี้ แต่พอลูกมาบวชนี่นะลูกมาบวชพ่อก็เข้ามานะ เพราะว่าลูกตัวเองมาบวชพ่อก็เข้ามาถึงจะมีเวลาไปทำมาหากินก็ต้องหาเวลามาวัดอย่างนี้ เมื่อมาวัดมาพูดมาคุยมาฟังครูบาอาจารย์แสดงธรรม บวชกับลูกก็มีนะ อย่างอาตมาเนี่ยก็พ่อก็มาบวชได้สิบเก้าพรรษาเนี่ย ก็มรณภาพไปทั้งที่พ่อเป็นคนขยันทำมาหากินได้เรื่องจะเข้าวัดเนี่ย อุ้ยไม่มีนะ <laughs> มีอยู่แต่ให้มาช่วยงานวัดมันมาอยู่เนี่ยแต่จะให้มา จำศีลบำเพ็ญภาวนาประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ค่อยเอาแหละนะ นั่นผลสุดท้ายเมื่อลูกมาบวชก็มาศึกษาธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ ก็ได้บวช ก็ได้บวชจนตายมรณภาพคา ผ้าเหลือง อย่างนี้ก็มรณภาพคาผ้าเหลืองไปอย่างนี้ นั่นแหละก็พอได้จูงกันจูงกันคือจูงว่าอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็จูงพวกเราเนี่ยนะ ด้วยศีลด้วยธรรมนั่นนะ ถ้าจะเอาหมอลำเอาอะไรมาแสดงกันจะมีโยมปันนี้อยู่พ่อแต่มาว่า ไม่มีดอก นี่ก็เพราะศีลเพราะธรรมเพราะเราได้มาประพฤติปฏิบัติมาฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ ให้เป็นมันได้เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตของของพวกเรา อ่านั่น ท่านคิดที่จะหนีอย่างนั้นมันอย่างพวกเราก็คิดที่จะมาแต่กลับไปอีกเราก็ได้ข้อปฏิบัติที่ดีกลับไปอย่างนั้น นะ นะ จนกลับไปวังนี่เห็นอยากเห็นหน้าลูกนะ อยากเห็นหน้าลูก แต่ใจก็อยากจะหนีไปบวชอย่างนั้นจนได้หนีกลางคืนก่อนหนีกลางคืนก็ยังไปแอบดูอีกนะ แอบดูหนีโน่นเนี่ยขี่ม้าหนีไป บำเพ็ญภาวนาอยู่หกปีบำเพ็ญทุกขกิริยาเห็นไหม เพราะคนทรอินเดียเนี่ยเขาก็สรรเสริญนะ การทรมานตนให้ลำบาก ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ ที่ไม่ที่ผิดอย่างนั้นเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้ก็บำเพ็ญเหมือนอย่างเขาทำ ทำทุกอย่าง จนเราเห็นภาพที่ว่าบำเพ็ญทุกขกิริยา หนังหุ้มกระดูกเส้นเอ็นสะพังไปทั่วตัวอย่างนั้นนะ หนังหุ้มกระดูกเส้นเอ็นสะพังไปทั่วตัวรูปท้องก็ถึงกระดูกสันหลังนู่น เป็นอย่างนั้นบำเพ็ญคือทำให้ทรมานที่สุดอย่างนั้น จนถึงที่สุดแล้วว่ามันไม่ใช่ทางเลยเนี่ยไม่ใช่ทางที่จะตรัสรู้ ก็หันมา รับประทานอาหาร นักบวชที่คอยอุปถากหนีหมดเลยว่าคลายความเพียรเวียนมาเพื่อความมากๆแล้ว ใกล้จะได้ตรัสรู้แล้วใกล้จะได้บรรลุธรรมแล้วกับละแบบนี้ อุ้ยไม่ได้เสียเวลาที่เรามาเฝ้าติดตามเหมือนกัน หนีไปก็ ไปรับข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาเดินข้ามฝั่งไป ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตั้งจิตอธิษฐานนะ เลือดเนื้อหนังเอ็นกระดูกของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีนะ ถ้าเราไม่ได้ตรัสรู้ธรรมไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เราจะไม่ลุกจากที่นี่เห็นไหม ตั้งจิตอธิษฐานที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ บำเพ็ญทีนี้ตั้งแต่เสวยข้าวมธุปายาสของนางสุชาดา จนถึงเวลาปฐมยามคือยามกลางคืนปฐมยาม บรรลุธรรมนะ บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณระลึกชาติหนหลังของตัวเองได้อย่างนี้นะ ระลึกชาติในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารเนี่ยโอ้ยมันยาวนานเหลือเกิน เหมือนอย่างเราที่ได้สวดอเนกสาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาตินะ เมื่อยังไม่ได้พบญาณยังไม่ได้ตรัสรู้ในญาณเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารที่มัน ท่องเที่ยวไปนะอุ้ยมันประมาณไม่ได้เป็นอเนกชาติ จนสุดท้ายท่านตรัสรู้แล้วเท่าจิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา ก็คือความอยาก ตัวตัณหาก็คือความอยากนี่แหละที่มันพาเวียนว่ายตายเกิด เมื่อตัดความอยากได้ทุกอย่างทุกสิ่งมันมันมันก็ตัดมันก็หมดนะ เพราะตัวความอยากนี่ตัวสำคัญ ตัวความอยากความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากอะไรสารพัดอย่างที่ท่านว่าตัณหานั่นนะ กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาเนี่ยนะ ความอยากได้อยาก ดีดีอยากมีอยากเป็น สารพัดความอยากที่มันมีอยู่ในใจ นั่นคือความอยากไอ้ตัวที่มันตัวก่อภพก่อชาติ ถ้าจิตถึงแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีเข้ามาปรุงแต่งเนี่ยมันมันก็จบเท่านั้นนะ มันก็ไม่มีอะไร นั่น มัชฌิมยามยามที่สามเนี่ยก็บรรลุยามที่สองเนี่ยก็บรรลุอีก จุตูปปาตญาณรู้เห็นการเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ว่าการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปเพราะอะไร เป็นไปเพราะกรรม กัมมุนาวตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมก็คือการกระทำของเรานี่แหละโยม ไม่ใช่มีใครจะมาบันดาลกรรมโน้นกรรมนี้กรรมดีกรรมชั่ว พระเจ้าองค์นั้นมาบันดาลให้เราไม่ใช่ กรรมคือเราการกระทำกระทำทางกายท่านก็ว่ากายกรรม วจีกรรมทางวาจามโนกรรมทางใจอย่างนี้ ก็เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา หว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่ว ก็ย่อมได้ผลชั่วนั่น นั่นรู้เห็นการเกิดของสัตว์ทั้งหลายว่าไปเพราะกรรมนะโยม กรรมดีกรรมชั่วของเรานี่นะ นั่น ยามสุดท้ายนี่ปัจฉิมยาม บรรลุอีกอาสวะขยญาณ ดูว่าพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว เราทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้ว จิตของเราไม่มีอะไรปรุงแต่งอีกต่อไปได้แล้ว นะถึงแล้วซึ่ง พระนิพพาน ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือนิพพานนั่นจิตของพระพุทธเจ้าของเราถึงนิพพานท่านจึงประกาศตนว่าได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณในวันเพ็ญเดือนหก คือวันวิสาขบูชา ในยามสุดท้ายปัจฉิมยาม นะเนี่ย นี่แหละการบำเพ็ญของพระพุทธเจ้า จนทำที่สุดแห่งทุกข์เป็นครูของ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเพราะการประพฤติปฏิบัติอย่างพวกเราอย่างเงี้ย เป็นพุทธบริษัทเป็นสาวกของพระเจ้าเราก็มาประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนถึงเราจะทำที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้ก็ให้เดินตามคำสอนมีข้อวัดประพฤติปฏิบัติที่ดีในศีลสมาธิปัญญา ของเรามันก็จะโยนภพโยนชาติไปนะอ้าวอาตมาแสดงธรรมมา อ่าก็สมควรแก่เวลา อ่าขอยุติเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ อ้าวเราก็เตรียมตัว กราบนะ พระอาจารย์พระครูสันติธรรมนุศาสตร์ท่านก็ได้แสดงธรรมจบลงไปแล้ว